ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายนะครับ พ่อใหญ่อ้วนคนผู้ฮ้ายขี้โพใหญ่ มื้อนี้ก็มาพ้อกับพ่อใหญ่อ้วนครับ เห็นบ่พี่น้อง บางคนอาจสิ เอ้ย เป็นหยังน้อขาวๆ ก็สิว่านะครับ อันนี้เป็นหัวส้าวนะครับ หัวส้าวสำหรับต่อนกนะครับ ของพ่อใหญ่อ้วนคนผู้ฮ้ายขี้โพใหญ่ เป็นหยังคือเป็นจั่งซี้นะครับ คือใส่หัวส้าวแบบนี้แล้วมันสิยึดติดกับแท่นของอกกับอกเพนียดน่ะได้แน่นดีนะครับ ประการที่หนึ่ง ประการที่สองก็ไว้ต่อตามสายฟงสายไฟจั่งซี้ ไฟมันก็สิบ่แล่นผ่านพลาสติกอะครับ มันก็สิเซฟตี้ดี ปลอดภัยดีนะครับ ก็ใช้ง่ายครับ ใช้ง่ายนะครับ ยึดไว้กับอกเพนียด แล้วก็ยามเฮาสิไปต่อ เฮาก็หมุนๆๆๆขึ้นไปเลยครับ ขึ้นไปแล้วก็ไปพาดกับสายไฟ พาดกับต้นไม้ได้ง่ายครับ เป็นหัวพลาสติกนะครับเนาะ ปลอดภัย ป้องกันไฟดูดนำนะครับ สนอกสนใจจั่งใดก็กริ๊งกรางเข้ามาได้ครับเด้อ บ่แพงนะครับ โทรเข้ามาหาพ่อใหญ่อ้วน หรือว่าทางลาซาด้า ช้อปปี้ก็ได้ครับ เจอกันใหม่มื้อหน้าครับ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ